สวัสดีครับ สวัสดี พบกันอีกแล้วครับ ผม bleble กับ bleble พาลุย วันนี้นะครับก็อัดคลิปเอาไว้วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสาม เออ วันนี้ก็หลังจากเลิกงาน นั่งทำงานทั้งวันก็จะเลิกแล้วล่ะ พักสายตาแล้วก็ อัดคลิปเล่นๆนะ มาทักทายกัน สนุกสนุกมาพูดคุยกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สบายดีไหมนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย เปิดเรื่องมาแล้วก็ ฝากนิดนึง กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กระผมทีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำงานไปเรื่อยๆ พักผ่อนครับ อัดคลิปคุยกัน คุยกัน เป็นไงบ้าง สบายดีไหมนะครับ นี่ก็ของผมนี่ช่องนี้ก็ อี พี สองแล้ว จริงๆก็ไม่มีอะไร นะครับ พอช่วง สองสาม วันนี้ ได้ข่าวว่าโควิดมาแรง มาอีกแล้วพี่น้อง เฮ้ยรอบนี้นะ ผมว่านะ แม่งดูดูแล้ว แม่งน่าจะยาวเนี่ย เพราะดูท่าทางจากการติดตามข่าวเนี่ย เรื่องของ อะไรอะเรื่องของผู้ ผู้ติดเชื้อ ไม่ลดเลย ขึ้นอย่างเดียว เมื่อวันซืนก็ดูข่าวแถว ร้านอาหารพวก ริมทะเลไอ้ไอ้ร้านแถวบางขุนเทียนนะนะ ขายพวกอาหารซีฟู้ดน่ะ ออกข่าวกันโอ้ยน่าสงสาร ไม่มีคนเข้าไปกินเลย จากรายได้วันหลายหมื่นนะ เดี๋ยวนี้เหลือวันละ ไม่กี่พันบาทนะ โห เอาเรื่องเหมือนกันนะพักนี้นะ ผมว่านะ ถ้ามัน มันไม่ดีขึ้นนะ ปลายปีนี้ยัน ต้นปียันกลางปีหน้านี่ผมว่า เอาอีกแล้วล่ะ น่าจะเริ่มเข้าโหมดจำศีลอีกแล้ว ผมว่า ประหยัดนะ ช่วงนี้อะไรได้ก็ต้องประหยัดแล้วเนอะเตรียมตัวเตรียมตัว ผมว่ามันเอาแน่แหละ นะครับ ส่วนของผมเองนี่ก็ ลูกผม ทางโรงเรียนเขาก็แจ้งหยุดมาอีกแล้ว เออ เปิดอีกทีนู่น หลังปีใหม่ <laughs> ยาว เจริญพวง มึงเอ้ย หยุดกันตลอด แต่อย่างว่าแหละ เขาโรงเรียนเขาก็ป้องกันนะนะ กัน เชื้อมันแพร่ มันก็จริงๆแล้วตอนนี้นะ ที่ ที่น่าสงสารที่สุดนะ ผมว่าก็น่าจะเป็นเรื่องเป็นทางของฝั่งพ่อค้าแม่ขายเขานะ เออ บางทีเจอโควิดเจออะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะออกมาหาซื้อหาอะไรกินน่ะ ส่วนใหญ่ก็ทำเองกินอยู่กับบ้านแล้วทีนี้ คนขายข้าวขายของต่างๆนานาก็เฮ้ยเดือดร้อนนะ เริ่มมีผลกระทบนะรายได้มันลง ร้านที่ร้านร้านที่ผมทำอยู่นะ ร้านอาหารน่ะ ของแฟนนะนะเขาทำ คนก็ เริ่มน้อยลงนะ เออ มันมันเห็นได้ชัดอะกับผลกระทบเรื่องพวกนี้บางคนเขาก็กลัว คนขายของที่ตลาดก็ผมว่าก็เริ่มลำบากอ่ะ เออคนไม่ค่อยไปไปเดินนักเท่าไหร่อะตลาดนะ เขาก็เสียวของเขาอ่ะ โอ้แต่ อันตรายจริง นะใครกลัวโรคไอ้โรคโควิดนี่แม่งแปลกนะพอใครบอกเป็นโควิดนี่แม่งอีเลยแบบเออ ไอ้เหี้ยทำอย่างกับเป็นโรคเอดส์เลย เออแม่ง พักนี้มันอะไรก็ไม่รู้ กลับมารอบสองนี่ระบาดหนักนี่แย่นะ งามไส้ละมึงเอ้ย ประหยัดประหยัดไว้หน่อยนะผมว่า ตรงไม่ค่อยดีอ่ะเออ อย่าเพิ่งไปฟุ้งเฟ้ออะไรมากมายเลย กินอยู่ง่ายๆเอาแบบพอกินพอใช้อ่ะ นะครับ อย่าไปหรูหราหมาเห่าให้มากนัก save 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 ตัวเองไว้หน่อย นะ เพราะว่า เดี๋ยวเกิดมีปัญหาเหมือนคราวที่แล้วนะไอ้ไอ้รอบแรกที่ ตกงงตกงานกันโอ้โหเห็นแล้ว มันมันมันสะท้อนใจนะหดหู่ เออน่าสงสารนะ ไอเราคนทำงานขนาดทำงานออฟฟิศเองก็ดียังเสียวนะ เสียวก็ปลดเอาไง บางคนก็โดนไปแล้วปลดทำงานออฟฟิศก็มี มันมันหลายรูปแบบอะพอออกมาแล้วมันก็ หาการหางานก็ยากอะกว่ามันจะฟื้นนี่มันก็ ลำบากนะยิ่งคนมีภาระนะ มีมีครอบครัวมีลูกมีอะไรต้องต้องดูแลนะ โอ้มันประหยัดไว้หน่อยเถอะคุณเชื่อเมื่อไม่ต้องไปอายใครหรอกไม่ต้องไปกินหรูกินอะไรมากมาย กินข้าว สำหรับผู้ใหญ่นะ กินไม่ต้องเยอะ วันหนึ่งก็ สองมื้อก็พอตอนเช้าก็นู่นน่ะไปกินอาศัยกาแฟที่บริษัทกินน่ะกินแม่งถ้วยใหญ่เลย กินให้อิ่ม เออแล้วก็ไปกินข้าวตอนตอนเที่ยง นะแล้วอาจจะกินเย็นอีกสักนิดนึง พอสองมื้อ save save ไปหน่อย นะแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยววันนี้มานั่งผมว่า แนะนำอาหารง่ายๆกันดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวทำกินกันดีกว่า เมนู ง่ายๆซึ่งใครๆเขาก็กินกันประจำอ่ะหลังหวยแดกอ่ะ เออ เดี๋ยวมาทำกินกันแล้วก็มาดูกัน นะกินยังไงให้มันได้หลายมื้อหน่อย เออไม่ใช่มีมีของอะไรกินก็แดกแม่งมื้อเดียวจบเฮ้ยเก็บไปกินมั่ง เออ เก็บไปกินหลายๆมื้อหน่อย อย่าอย่าแดกทั้งหมดมื้อเดียว save save เออนะ เดี๋ยวผมเลิกงานแล้วเอาอาบน้องอาบน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันเปลี่ยนเสื้อผ้า ของง่ายๆ กินแบบอิ่มแล้วก็เลิกนอนนั่งแดกหรู เออ แดกแพงก็ขี้แดกถูกก็ขี้ หากินง่ายๆแหละ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เมนูง่ายๆอาหารง่ายๆที่ใครก็รู้จักหลังหวยแดกอะแดกกันประจำอยู่แล้วกูว่า โอเคนะ เจอกันเจอกันนี่ครับอาหารง่ายๆ อย่างที่บอก นะจะเรียกว่าอะไรอะอาหารยุคประหยัดอาหารยุคโควิด safe safe หรืออาหารหลังโดนหวยแดก นี่ นี่นี่ ไงปลากระป๋อง เฮ้อ นี่ไข่เจียว ไข่เค็ม เนี่ยพริกน้ำปลา ต่อเลย อูด้งมาม่าต้มยำ นี่ ข้าวเปล่า ไงล่ะมึงว่าอิ่มไหมนะสี่อย่างเนี่ย นะ บางอย่างกินนะ เก็บไว้มั่ง ไม่ได้แดกทั้งหมด นะกิน กินได้สักสองสามมื้อ นะไอ้มาม่าเนี่ยกินไปเถอะกินให้แม่งหมดไปเถอะ มื้อต่อไปแดกก็ไม่อร่อยแล้วเนี่ย นี่นี่นี่นะ เออ กินอย่าไปเยอะอย่าไปเยอะ เอาเอาดู ไม่ยากเลยอ่ะเนี่ยตักเลย เนี่ยเนี่ย กินยังไงกินยังไงให้ได้หลายมื้อเออไม่ยากเลยนี่ปลาแค่นี้พอนี่นี่ นี่เนื้อปลา เนี่ยเนี่ย ข้าวใส่วาง นะเสร็จแล้ว ข้าวคำใหญ่ๆนี่ งัดเข้าปากนี่ จบกินแค่นี้พอเดี๋ยวก็เหลือของ อุ่นต่อพรุ่งนี้เช้า อาหารเซฟรอดตายไปอีกมื้อสองมื้อเลยเนี่ย นะ ฝากไว้ฝากไว้ง่ายๆกินกันแบบประหยัดประหยัดหน่อยนะครับนี่แหละสุดยอด เอาก็ท้ายคลิปแล้ว เป็นไงอาหาร อยู่ง่ายๆแดกง่ายๆเออ พอเลี้ยงตัว พออยู่พอกินนะครับสุดท้ายแล้วก็ท้ายคลิปละ อย่าลืมอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมที นะครับอย่าลืมเลยจริงๆขอเป็นแรงกำลังใจ นะครับแล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอาไว้ด้วยนะครับไปไหนมาไหนก็ ระวังตัวไว้นิดนึงมีหน้ากากอนามัยนะปิดปากไว้แมสอ่ะมีกี่บาทหรอก หาซื้อตามตลาดไปก่อนช่วงนี้มีตังค์ นะครับแล้วก็ เจลล้างมงล้างมือ มีก็ติดติดเอาไว้เนาะ เออส่วนพี่ๆเพื่อนๆ ท่านใดที่ เดินทางกลับบ้านปีใหม่ หรือ <coughs> หรืออยู่ในช่วง พักผ่อน พาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างจังหวัด นะครับก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับผมเป็นห่วงเป็นห่วง นะ เออเอาก็ท้ายคลิปแล้วผมปิดคลิป ก็กราบขอบพระคุณครับที่อุตส่าห์นั่งฟังแพร่มแม่งไปเรื่อยเปื่อย นะขอบพระคุณครับขอบพระคุณแล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ อี พี หน้าจะพาไปไหนก็เดี๋ยวดูอีกทีอ่ะไม่รู้แม่งล็อกได้ว่าก็ไม่รู้ จะได้ออกจากจังหวัดเปล่าวะกูยังไม่แน่ใจเลย นะมีโอกาสเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆ มีอะไรก็เดี๋ยวอัดอัดคลิปมาให้ดู แกเหงากันไปแล้วนะหลังจากการทำงงทำงานแล้วก็ ทำกันเพลินๆนะคลิปสนุกสนุกก็ฟังกันไปเรื่อยๆเปื่อยๆ อย่าไปซีเรียสนะครับก็กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ